ครับผมสวัสดีครับนะผมทินลำปางนะครับ ก็วันนี้ก็จะมานำเสนอนะครับพระสมเด็จวัดระฆังนะครับรุ่นอนุสรณ์หนึ่งร้อยสิบแปดปี นะครับพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับอีกหนึ่งองค์นะครับที่ผมได้มานะครับ พระองค์นี้ก็จะ มีการ กดพิมพ์ที่ แน่นตึงนะครับเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับอันนี้ลักษณะขององค์พระนะครับสังเกตดูนะครับพระองค์นี้เนี่ยมีลักษณะ ผิวที่เรียบแล้วก็แน่นตึงนะครับเนี่ยนะครับผิวเรียบแน่นตึง นะครับการกดพระสวยงามนะครับทั้งด้านด้านด้านหลังนะครับสมส่วนนะครับพระสมบูรณ์มากนะครับเดี๋ยวเราจะมาส่องดูก่อนนะครับว่า ลักษณะของผิวที่เรียบตึงเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับเนี่ยเวลาเราดูไกลๆจะเห็นเลยนะครับ เมื่อ ส่องกับแสงไฟนะครับส่องกับแสงไฟนะครับ ก็จะเห็นว่ามีปรากฏนะมวลสาร นะที่ เห็นได้ชัดนะครับ อ่านะครับขออนุญาตเปลี่ยนอีกหลอดหนึ่งนะตรงนี้นะครับเมื่อเรา เมื่อเราพลิกดูพระนะครับดูด้านหน้าเนี่ยนะครับพระก็จะมี ลักษณะของ องค์พระที่ ที่ล่ำนะครับแขนขวากับแขนซ้ายนะครับองค์นี้เนี่ย จะมีขนาดใกล้เคียงกันนะครับ ไหล่นะครับด้านขวากับไหล่ทางซ้ายนะครับก็จะตรงกันแบบนี้นะครับไม่ คือไม่ไม่คือหน้าอกท่านจะไม่เป็นร่องนะครับคือจะต้องตรงอย่างนี้นะครับถ้าเป็นร่องมา ถ้าเว้าเป็นร่องนะพิจารณาได้เลยว่าอาจจะเป็นพระที่ไม่นิยมหรือพระไม่แท้นะครับเศียรของท่านนะครับก็จะ กลมนะครับเป็นออกวงรีนิดนึงนะครับเมื่อเราพลิกดูเนี่ย ก็จะเห็นนะครับ พลิกแบบนี้เนี่ยเหมือนมีหน้ามีตาเลยนะครับเนี่ยเหมือนมีจมูกนะครับนะครับสังเกตดูนะครับ เหมือนมีจมูกแล้วก็ปากนะครับ มุมนี้จะเห็นชัดเจนนะครับ เกศนะครับเกศของท่านเนี่ยจะวิ่งขึ้นไปชนซุ้มด้านบนนะครับ ครับเมื่อเราพลิกดูเนี่ยนะครับ สังเกตนิดนึงนะครับเกศเนี่ยเหมือนจะวิ่งตรงขึ้นไปแล้วก็จะที่ก่อนจะชนซุ้มเนี่ยก็จะเป็นเส้นตรงนะครับเหมือนจะหักงอนิดนึงอย่างเงี้ยนะครับ นะครับเกศจะคมแขนนะครับแขนขององค์พระนะครับสังเกตดูนะครับ พระอนุสรณ์เนี่ยหน้าอกขององค์พระนะครับจะสูงกว่าแขนทั้งสองข้างเสมอนะครับ นะครับพลิกดูอย่างนี้จะเห็นเลยนะครับอกจะเป็นอกผายนะครับสวยงามนะครับ มือทั้งสองข้างนะครับประสานกันนะที่หน้าท้องนะครับฐานที่หนึ่งฐานที่สองฐานที่สามนะครับกับ หน้าตักท่านเนี่ยก็จะมีเส้นพระทิพย์ พาด ขวางอยู่นะครับเมื่อเราพลิกดูนะครับพระทิพย์เนี่ยก็จะคมชัดเจนนะครับเนี่ยนะครับเป็นร่องนะครับส่วนที่สูงที่สุดของพระทิพย์จะคมนะครับเนี่ยนะครับนะครับเห็นไหมครับ ทุกองค์เลยนะครับส่วนที่สูงที่สุดของพระทิพย์เนี่ยจะคมนะครับตรงนี้นะ นะครับจะคม นะ เส้นซุ้มนะครับเส้นซุ้มนะสังเกตดูนะครับเส้นซุ้มจะใหญ่อวบสมส่วนนะครับนะ นะครับเมื่อเราส่องดูเนี่ยเส้นก็จะมีเส้นวิ่งเล็กๆอะไรพวกนี้นะครับตามตามเส้นซุ้มนะคิดว่าก็เกิดจากการแกะบล็อกนั่นเองนะครับที่ว่าใช้อุปกรณ์ในการซ้อร่องนะครับเนี่ยนะบางทีจะปรากฏนะครับบางองค์จะเห็นชัดเจนนะครับบางพิมพ์ด้วยนะครับ นะครับแล้วก็จะมีเม็ดไข่ปลาอยู่ตรงนี้นะครับอนุสรณ์หนึ่งร้อยสิบแปดปีนะครับ นะครับด้านข้างนะครับตรงนี้ด้านข้างเนี่ยทั้งสองข้างนะครับสมบูรณ์นะครับ แน่นนะครับเนี่ยนะครับ นะครับองค์พระจะตึงชัดเจนด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะปรากฏ ตาประทับนะครับรูปทรงระฆังนะครับ รูปทรงระฆัง เดี๋ยวเรามา ส่องดูก่อนนะครับว่า เนื้อหามวลสารขององค์พระองค์นี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ขออนุญาตแป๊บนะครับ นะครับ เปลี่ยนหลอดไฟแป๊บ นะครับนี้ เป็นเศียรขององค์พระนะครับ เศียรเนี่ยนะโอ้นะครับ เหมือนจะมีคางแหลมๆนะครับเนี่ย มีเกศนะวิ่งขึ้นไปชนซุ้มด้านบนนะครับสวยงามนะครับ เกศก็จะมีสันนะครับเนี่ยนะ มีมวลสารปรากฏนะครับ อ่าเส้นซุ้มเหมือนที่ผมบอกนะครับเห็นไหมครับว่าเส้นซุ้มเนี่ยก็จะมี เป็นทิวเล็กๆนะเหมือนกับการเซาะร่องนะครับเนี่ยการแกะพิมพ์นะครับจะมีอย่างนี้นะครับทุกองค์นะครับเนี่ยนะ ถ้าอย่างเงี้ยเป็นพระแท้เลยนะครับเนี่ยนะครับ นะครับเส้นซุ้มจะอวบนะ เดี๋ยวนะขออนุญาตมือมือไม่นิ่งอ่าเนี่ยนะครับเห็นไหมครับ อย่างเงี้ยชัดเจนนะครับเนี่ย นะครับเม็ดไข่ปลา นะครับเนื้อหามวลสารนะครับเหมือนกับทุกองค์ที่ผมส่องให้ดูเลยนะครับอนุสรณ์หนึ่งร้อยแปดปีเออสิบแปดปีนะครับขออภัยนะครับนะร่องแขนลึกนะครับแขนขวาแขนซ้ายนะครับมือประสานกันที่หน้าหน้าท้องนะครับอกเห็นไหมครับเนี่ยด้านขวากับด้านซ้ายเสมอกันนะครับนะ ไม่เป็นร่องนะครับถ้าเป็นร่องพิจารณาก่อนเลยนะครับว่าพระอาจจะไม่นิยมนะครับ นี่ด้านข้างนะครับ ด้านข้างขอบข้างนะ ดึงสวยงามนะครับ นะ รอยพวกนี้เกิดจากการหดตัวของมวลสารนะครับเนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับก็จะมีมวลสารเม็ดเล็กๆปรากฏอยู่นะครับ เห็นไหมครับมันมี มวลสารสีดำนะครับน่าจะเป็นก้านธูป นะครับไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะครับผมขออนุญาต อ่าด้านหลังก็มีนะปรากฏทั่วองค์นะครับมวลสารสีดำอ่าที่ที่เห็นชัดเจนอีกอย่างหนึ่งของพระสมเด็จนะครับวัดระฆังถ้าเป็นรุ่นอนุสรณ์นะครับเนี่ยนะครับ ปรากฏนี้ชัดเจนเลยนะครับมีการอาจแต่งองค์พระนะครับอย่างเช่นนะครับใช้แปรงปัดหรือใช้กระดาษทรายขัดนะครับนะฮะเพื่อให้พระมีความสวยงามนะครับเมื่อส่องดูอย่างนี้เราเจออย่างนี้นะครับ พิจารณาเลยว่าพระแท้ดูง่ายนะครับเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับจะเป็นเส้นยาวเลยนะครับบางทีพระออกมาเปียกๆนะครับอาจจะไม่เสมอกันนะ หรือนะครับอาจจะทำให้ ปัดส่วนที่เกินออกก็อาจจะใช้แปรงปัดนะครับอาจจะใช้แปรงปัดนี่นะครับ นะจนก็จะปรากฏเป็นเส้นอย่างนี้มานะครับเป็นเส้นขนแปรงนะครับ ตรงนี้ก็จะมีมวลสารปรากฏอยู่ทั่วองค์พระนะครับมีสีผึ้งปรากฏให้ ออกมาปรากฏให้เห็นนะครับเนี่ยนะครับสีผึ้งนะครับผม นะครับ อ่านะครับพระสมเด็จตัวนี้เป็นผมตีเป็นพิมพ์ประธานใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับก็ ตามที่ผมเข้าใจนะครับไม่ไม่ไม่ทราบว่าท่าน ผู้รู้ท่านอื่นตีเป็นพิมพ์อะไรนะครับผมก็ขออนุญาตตีเป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานก่อนนะครับพิมพ์สวยงามนะ นะครับองค์นี้สวยงามมากนะครับองค์นี้สวยงามมากนะครับ ก็ผมก็รับเช่าแล้วก็ให้เช่านะครับพระสมเด็จ นะวัดระฆังรุ่นอนุสรณ์ นะ ต่างๆนะครับก็ถ้าถ้าได้มีก็สามารถส่งรูปเข้ามา ได้นะครับพิจารณาได้หรือท่านใดอยากจะเช่านะครับก็ติดต่อมาทางนะ inbox เบอร์โทรนะ ไลน์ได้หมดเลยนะครับ เพราะสมเด็จอนุสรณ์วัดระฆังนะรุ่นอนุสรณ์หนึ่งร้อยสิบแปดปีเนี่ยนับเล่นหากันประมาณ หนึ่งพัน อ่า สองพัน สามพัน ประมาณนี้นะครับพิมพ์นิยมก็ประมาณ สี่พัน นะพิมพ์ยืดนะครับผม ราคาจะไม่แพงนะครับเก็บไว้นะครับ มีผู้รู้นะหรือมีเซียนหลายท่านกล่าวนะครับ ว่ามวลสารนะครับของพระสมเด็จวัดระฆังที่สมเด็จพุทธาจารย์โตท่านได้สร้างเนี่ยนะครับหากพกติดตัวแม้แต่น้อยนิดนะครับก็จะมี สิริก็จะมี บารมีนะครับเป็นสิริมงคลกับตัวเองนะครับเพราะนั้นก็ตอนนี้นะครับพระสมเด็จอนุสรณ์หนึ่งร้อยสิบแปดปีเนี่ยก็จะมีมวลสาร เหล่านี้ผสมอยู่นะครับ ก็ หากท่านใดสนใจจะนำไปใช้แขวนนะครับได้พระแท้แน่นอนเนี่ยก็สามารถติดต่อได้นะครับ วันนี้นะครับท่านใดชอบ ถูกใจนะฝากกด ติดตามนะครับให้ ให้ด้วยนะครับเพราะว่าจะได้เป็น กำลังใจในการหาพระสมเด็จนะรุ่นอนุสรณ์มา ให้ท่านได้ชมต่อไปนะครับ ครับผมวันนี้ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ